วิธีการเขียนแผ่น PCB ด้วยโปรแกรม Proteus นะครับยกตัวอย่างเป็นวงจร Half Wave การเขียน อย่างแรกเราต้องมี วงจรก่อน ซึ่งอาจารย์ยก วงจรนี้เป็น ตัวอย่าง แล้วก็ เขียนวงจร line print ตรงนี้ครับ เราสามารถ กดปรับ ตรงนี้ ตรงนี้ได้ ให้เราเลือกหลายแบบ หลายแบบนะครับ เพื่อจะให้ละเอียดก็ เอาสัก ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร อันนี้ก็จะเล็กละ เราเขียนเราต้องมีไลบรารีก่อนนะครับ เพื่อที่จะสามารถโชว์เป็น เป็นขนาด โมเดล ให้ให้เราเห็นตำแหน่งและ ตำแหน่งของขา วิธีเช็คคือกดตรงนี้ครับ ตรงนี้กากบาทแปลว่า ไม่มี อันนี้ ที อาร์ สอง ก็คือตรงนี้ เราก็อาจจะแก้ปัญหาโดย เลือก อุปกรณ์ที่จะมาแทนตำแหน่งขา สมมติ แนว สมมติ เอา R จะเอา R นะครับ มาแทนมาแทนขา เอาสัก สมมติว่า ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดสี่ นิ้ว เราดูตรงนี้นะครับ จะมี ประมาณว่าเป็น สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เก้าสิบ ตอนนี้ถ้าเราจะเอาขนาด สี่สิบ นะครับ จะเอา R หรือ C ก็ได้ เราฟิกที่ขนาด สมมติว่า สี่สิบ ขนาดแค่นี้เองครับ เล็กมาก น่าจะใช้ไม่ได้ เราก็ เอาใหม่ เอาที่มันมากกว่า สี่สิบ สมมติว่าจัดเอา C อ่า อันนี้ หกสิบ อ่า สมมติเอา หกสิบ นะครับ ขนาดกำลังพอดี หกสิบ เชื่อมวงจรก่อนครับ เวลาลบใจไม่หาย แล้วก็จินตนาการว่าขาเนี้ยเป็นขาของขดลวดฝั่ง primary บนและล่าง ด้านขวาคือด้านซ้ายคือ primary บนและล่าง ด้านขวาคือ secondary บนและล่าง ตรงนี้ไม่มีโมเดล เราก็ทำเป็นขา เป็น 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 เอ่อ เป็นจุดไข่ปลา เอ้ย เขาเรียก เอ่อ เป็น ทำเป็นรูไว้เพื่อใส่ตาไก่ หรือใส่ เอ่อ ใส่ connector อาจจะทำเป็นนี้ก็ได้ นี่นะครับ เป็นให้เราเลือก จะมี L กับ M ไซส์จะกว้างแคบต่างกัน สมมติอาจารย์เอา เอา M แล้วก็เป็นชื่อเป็น V C C ก็คือจินตนาการว่าตรงนี้อนาคตต้องไปต่อเข้ากับแรงจ่าย อันนี้เป็นขาของหม้อแปลง นี่ก็ขาหม้อแปลง อันนี้ไม่ได้ใช้ละ เอาออก วงจรหลักๆก็จะมีประมาณนี้ วี ซี ซี สมมติว่าอาจารย์จะเขียน อาจารย์จะต้อง ควรจะทำกรอบเข้ามาก่อน สมมติกรอบ อ่า ทีนี้มีกรอบจริง แต่ว่ากรอบนี้ยังไม่ใช่จริงๆ เราต้องทำเป็นบอร์ดเอท สามารถคลิกตรงนี้แล้วลากหรือลากไปก่อน แล้วมาเปลี่ยน สมมติมาเปลี่ยนทีหลัง ตรงนี้ เป็นสีเหลือง ถ้าไม่มี วิธีการเช็ค เมื่อกี้เราสร้างขึ้นมาก็เลยเป็นแผ่นเป็นแผ่นสีเขียวแต่ถ้าไม่มีจะเป็นยังไง ถ้าสมมติไม่มีนะครับ มันจะเป็นโล่งๆต่อให้มีอุปกรณ์อุปกรณ์ก็จะลอย สมมติอาจารย์ เอาลงมา ก็จะเป็นลอย เพราะฉะนั้น ก่อนก่อนที่จะเขียนก็ต้องเขียน ทำกรอบเข้ามาก่อน อย่างนี้ ทีนี้คำถามคือว่า กรอบนี้ เหมาะอย่างเราก็วัดขนาดครับตรงนี้นะครับวัดขนาด คร่าวๆ แปดสิบเอ็ดมิลลิเมตรก็คือประมาณแปดสิบเอ็ดเอ้ยประมาณ แปดจุดหนึ่ง เซน แปด เซน สมมติอาจารย์ดอกสักสิบเซน เก้า อ่าพอดีเป๊ะถ้าจริงๆอ่ะ สามารถ กดยืดเองได้นะครับก็คือกดลูกศรตรงนี้จะเป็นตัวยืด สามารถ จัดตำแหน่งยืดเลื่อนได้หมด ประมาณสิบ แต่มันคลิกสองครั้งจะลบ เดี๋ยวมาทวนอีกนึงนะครับ ปุ่มอันนี้คือคลิกเพื่อที่จะจับเลื่อน หรือขยาย อุปกรณ์อันนี้เป็น สัญลักษณ์ op amp ก็คือเอาไว้ใช้ค้นถ้าอยู่ในหมวดแรกนี้ก็คือการค้นถ้าอยู่ในหมวด PCB กด จะเป็นการ เข้าสู่หมวดในการเลือกอุปกรณ์ที่เราเคยกำหนดมาแล้วจะดึงเข้ามาใช้ วาง อันนี้คืออันนี้ไม่เคยใช้และและไม่ได้ใช้ในตอนนี้อันนี้คือคำสั่งการลากลากเส้น อันนี้คือคำสั่งการ ทำ แท็บทึบ เอาไว้ขยาย ขยายเส้น ตัวนำ อันนี้เป็น เอาไว้ ปรับและเปลี่ยนและเพิ่มขนาดของ จำจุด จุด วางขาอุปกรณ์ มีสามแบบนะครับ อันนี้เป็นเส้นตรง สี่เหลี่ยมวงกลม ที่ใช้อีกอันนึงก็คือ เขียนตัวอักษร อันนี้เหมือนไม้บรรทัด สมมติอาจารย์เอาสิบเซน อาจารย์ก็ยืดออก อันนี้คือประมาณสิบเซน ความสูงล่ะ ตอนนี้เท่าไหร่ สี่สิบแปดเอาสักห้าเซน ห้าสิบเอ็ด ประมาณอันนี้ อันนี้ห้าเซนโดยประมาณ กว้างห้าเซนยาวสิบเซน อันนี้ควรจะเป็น <coughs> top เวลา เราทำโมเดล มันจะได้โชว์ว่า top ยาวเท่าไหร่ ทีนี้เราก็ ลากอุปกรณ์ลงมา ควรควรจะกำหนดจุด เข้าและออก สมมติอาจารย์ให้ไฟเข้าฝั่งซ้ายมือ อาจารย์ก็ หมุนตาม เหมาะสมนะครับ เข้า ออกยังไม่กำหนดเลย สมมติ ออกตรงนี้ V ออกคือ V com สี่ อันนี้ ชื่อว่า V O ลาก V O มา สมมติ V O งี้ อันนี้ไฟเข้า อันนี้ไฟออก ดูโครงสร้างก่อน สมมติอาจารย์ให้ อันนี้เป็นตำแหน่งหม้อแปลง ตำแหน่ง เอ้ย หม้อแปลง สามแล้วก็สอง สี่สามเป็นไฟเข้า อันนี้หม้อแปลง สมมติหม้อแปลงเท่านี้นะครับ ของจริงอ่ะเราควรจะนำหม้อแปลงมาวัดวัดขนาดนะครับว่ากว้างคูณยาวเท่าไหร่จะได้กำหนด ขา ทั้งสี่ ให้เหมาะสม รวมถึง ระยะ ความยาวตรงนี้ด้วย ไดโอด แล้วแต่ความความชอบนะครับ จะให้อยู่แนว แนว x ก็ได้ แนว y ก็ได้ ในที่นี้มันมีแค่ตัวเดียว เพื่อให้ดูง่ายก็ ก็ทำให้เป็นเหมือนโครงสร้างเหมือนวงจร อันนี้ก็แนวตั้ง แนวตั้งนะครับ R R ก็แนวตั้ง สังเกตดูว่ามันจะมี เส้นคอยกำกับ เราควรจะวางทิศทางหมุนให้เหมาะ อ่ะ พอหมุนอย่างนี้ปุ๊บ ฟังออกไม่เหมาะใช่ไหมครับ อาจารย์ก็หมุน หมุนตาม C วางตัวนี้ ถ้าเกิด ไม่มัน ใส่ไม่ได้ เราก็หาตำแหน่งเหมาะๆก็ได้นะครับ ทีนี้ เราเราเราอยู่ในช่วงฝึก แนะนำว่า วางให้มันเหมือนกับ โจทย์ มันจะได้ ง่ายดูง่ายนะครับ วางให้เหมือนโจทย์ สมมติอาจารย์วางอย่างนี้ ต่อมาทำยังไง สามารถลากเส้นเองหรือ ให้ลากอัตโนมัติ สมมติลากอัตโนมัตินะครับ คือกดตัวนี้ รายละเอียดเดี๋ยวค่อยไปศึกษา เอาถ้าพื้นฐานก็คือกดเลยครับ สีแดงคืออยู่หน้า หน้าบน ด้าน top สีน้ำเงินคือ bottom ก็คือด้านล่าง เราก็ เปลี่ยน ตัวนี้ก่อน เปลี่ยนให้มันอยู่ ด้านล่าง สมมุติอาจารย์อยากลากเอง ทำได้ไหม ได้ ถ้าลากเองนะครับ ทำยังไง ครับ กดตัวนี้ครับ อาจารย์ก็ลาก ซูมนิดนึง จะลากสีสวยหรือ พลิกแพงอะไรยังไงก็ได้ แล้วแต่ความชอบ เวลาที่จะเลื่อนนะครับ สามารถ คลิก ตรงปุ่มกลางของเมาส์หรือตรงลูกกลิ้งนะครับ ค้างไว้ สามารถเลื่อนได้ เสรี ซูมได้ เลื่อนได้ อันนี้ครบละ ทีนี้เวลาจะทำแผ่น PCB จริง มันต้องมีฐานด้วยนะครับ เรา ก็หา ขนาดประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ มาร์กเอาไว้เป็น ตำแหน่งฐาน ทีนี้ถ้าเกิดอยากเอา ฟังก์ชันตัวนี้ไปใช้อย่างอื่นได้อีกไหมได้ก็คือ สามารถ ปรับขนาด เฮ้ยไม่ไม่ตรง สามารถปรับขนาด นะ ให้รูใหญ่ขึ้น หรือ เปลี่ยนรูปแบบรู ก็ได้ เอาเล็กไป สักร้อยหนึ่ง หรือ อันนี้ก็จะเล็กมาก อันนี้เหมาะเหมาะสำหรับ ไอ ซี นะครับ หรือตำแหน่ง ที่ ขามันใกล้กัน ถ้าเกิดเราใช้ขากลม รูกลมๆ มันจะมีพื้นที่ ใช้พื้นที่เยอะ ถ้าเราใช้เป็นแบบสี่เหลี่ยม เอ้ย เป็น ผืนผ้า เราสามารถโรเตทได้ ว่าจะให้ อยู่ที่ทางไหน เอื้ออำนวยให้กับอุปกรณ์ที่จะ ดีไซน์ให้อยู่ชิดกัน สามารถ ปรับไซส์ นะครับ ต้องเข้า ลูกศรปรับไซส์ ให้ใหญ่ขึ้น ควรจะถ้าเหมาะก็ประมาณสักห้าสิบ แต่ถ้าเป็น ตัวที่ต้องการกระแสสูงๆแรงดันสูงๆนี่ก็เอาสัก ไซส์ใหญ่ๆหน่อยสักร้อยหนึ่งเนี่ยก็ได้ครับ แต่ข้อเสียคือพอปรับแล้ว รูมันจะเล็กไป แล้วก็หาไซส์ใหญ่ ขึ้นหน่อยนึง เพื่อรองรับ กับสายไฟที่ใหญ่ขึ้น ทีนี้ ถ้าเกิด ไม่ชอบล่ะ อยากได้ใหญ่กว่านี้ ทำได้ครับ ก็คือใช้คำสั่งนี้ โซน โหมดโซน ก็คือ จะลากเส้น จะลาก จะกำหนด รูปแบบ ของ เอ่อตัวนำเอ่อไม่ใช่ ของขา ของลาย PCB เอง อย่างเช่น อาจารย์ทำแบบนี้ ข้อเสียคือ จะต้องให้หัวท้าย บรรจบกันนะครับ นี่อาจารย์ก็เอาเป็น bottom เส้นจะเอาไซส์ไหน ถ้า default ก็ประมาณมันจะเป็นประมาณสิบ เราเอาสัก ห้าสิบ ไม่คมมากเกินไป มีให้เลือกนะครับ จะแบบไหน solid อะไร ถ้าเป็น endpoint นี่ก็คือเป็น เป็น เป็น เป็นโล่งๆ อย่างเช่น ถ้ามี PCB แล้วเราจะเจาะ เจาะ PCB เป็น เขียนชื่อลงไป ก็ทำอย่าง ก็จะใช้คำสั่ง endpoint นี้ แต่ถ้าจะเอาเป็นแถบ ทึบก็ compatible ระยะห่างเขาไม่ได้ซีเรียสเอาแค่สิบนี่แหละ นี่เป็นอย่างนี้ ถ้าเราปรับ คลิกขวานะครับ edit เป็นสักไซส์ถ้าเป็น default เล็กๆ เส้นมันก็จะเล็ก เล็กเกินไป สักห้าสิบ แต่ถ้าเป็น PCB ที่เล็กก็เอาเป็น default นะครับ สามารถปรับได้จนเราพอใจครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเอาแบบนี้ไป ไปกัดปริ้นเลย มันจะไม่เหมาะ เนื่องจากลาย ลาย ลายปริ้นบริเวณแบบนี้จะเล็กมาก โอกาสที่ กัดปริ้นแล้วเส้นขาดสูงมาก เราจะต้องทำเป็นทึบ ไอ้แถบเส้นใหญ่หรือทึบอย่างนี้ให้ทั้งหมดนะครับ ขณะเดียวกันก็สามารถใส่ชื่อได้ สมมติว่า ชื่อเทส สามารถเลือกชนิดอะไรได้หมดเลย แล้วแต่ความ ความชอบ สมมติ อ่า ทีนี้ เราจะให้มันโชว์ใน PCB ก็ต้องเป็น bottom แต่ ตอนนี้หัวมัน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 ไม่ได้กลับ เวลาเราจะปริ้น แผ่นปริ้นเราจะต้องให้มันอยู่ด้านล่างของแผ่นปริ้นใช่ไหมครับ ทุกอย่างจะ invert เราก็ควรจะ ทำให้มันเป็น bottom แต่แรก แล้วก็ เขียนใหม่ อ่าเอา อ่าได้ละเมื่อกี้ error เราจะดูผลงาน สามารถ กดนี่ตรงตานะครับ จะดูดูดูผลของเรา สามารถ ดูได้หลายแบบ ด้าน top หรือใช้เมาส์ ลากบนเอาได้หมดเลย แต่มันจะไม่ มันมันคือจะไม่ตรงเท่าไหร่ แล้วก็ ฟลิปเอาก็ได้ ผลของการทำอักษรนะครับ สังเกตว่าตอนนี้ ถ้ากลับหัวเวลาเราพลิกมาดู มันจะอ่านได้ มันจะตรง นี่ขออนุญาตขยาย ขนาด ทีนี้ เวลาจะกัดปริ้นจริงนะครับ การกัดปริ้นจะเป็นการกัดเอา ที่ไม่ใช่ลายปริ้นนะออก ให้เหลือเฉพาะลาย เส้นทองแดง ผลที่ตามมาคือ ยิ่งมีพื้นที่ เยอะ พื้นที่ว่างเยอะ ยิ่งใช้เวลาในการกัดปริ้นนาน เวลาเรากัดปริ้นนะครับ มันจะต้องแช่ ยิ่งแช่นาน ยากัดปริ้นน้ำยากัดปริ้นก็จะกัดเซาะบริเวณขอบเส้นอย่างเช่นบริเวณแบบนี้นะครับ ริมๆแบบนี้ หรือแบบเนี้ย จนทำให้ลายลายปริ้นไม่คม หรือบางที เอ่อมันก็สามารถที่จะกัด กัดเซาะ บริเวณที่เป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นลายปริ้นที่เรากั้นไว้ อยากให้มันมีเฉพาะลายปริ้นคมๆมันก็จะเริ่มกัดเซาะมาจน จน ที่เราที่เราเคยเคยกัดเคยเอ่อ เรียกว่าเคยลอกลายเอาไว้อะ มันเริ่มทะลุเข้ามาแผ่น PCB แล้วจะเป็นเหมือนกระด้างกระด้างหน่อยแล้วก็ จะไม่ค่อย หนาเหมือนเดิม ทางแก้ก็คือเวลากัดปริ้นจะต้องมีการเขย่าเรื่อยๆนะครับแล้วก็ให้มีพื้นที่ มีบริเวณที่มันกัดให้น้อยที่สุด พอ พอน้อยก็ใช้เวลาในการกัดน้อยด้วย เราแก้ปัญหานี้โดยการ ทำพื้นหลังครับ กดตรงนี้นะครับ ถ้าจะทำเป็นทึบแบบนี้ก็ลากเส้นเอาแต่ถ้าจะทำพื้น ทั้งหมดก็คือกด ครอบ สมมติเอาแค่นี้ แล้วเราเลือกแบบไหน เราเลือกแบบ solid นี่แหละ เอา default default จะเล็ก แต่ถ้าเอาสักห้าสิบก็จะใหญ่หน่อยอ่า default แค่นี้ ผลที่ได้เป็นอย่างนี้ครับ บริเวณที่ว่างๆก็จะกลายเป็นเหมือนเหมือน เหมือนทองแดง แต่ พื้นที่ ที่ ที่จะ เขาเรียกว่าเป็นเป็น เป็นฉนวนอะ อ่าอันนี้อันนี้คือตัวนำ อันนี้คือตัวนำ อันนี้เป็นเป็นเหมือนร่อง เหมือนเราใช้เครื่อง ซี เอ็น ซี ทำ PCB เราจะสามารถ ขยายพื้นที่ตรงนี้ได้ โดยการ ดับเบิลคลิกก็ได้คลิกขวาก็ได้ ได้สองทางนะครับวิธีการขยายคือหนึ่ง เอาเอาแบบนี้ก็ เลื่อนไอ้ขยายสเปซตรงนี้ หรือ ใช้ เส้น ที่ใหญ่ขึ้น สังเกตบริเวณแบบนี้นะครับมันเล็กพอเราเอาใหญ่ขึ้นมันก็จะใหญ่ตามพื้นที่สเปซนี้ก็จะเพิ่มขึ้นตาม ถ้าเอาไปกัดปริ้นนะครับ บริเวณที่จะกัดจริงก็คือช่องว่างๆสีดำไอ้ช่องแบบนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นทึบเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ได้ไปสัมผัสกับวงจร วงจรก็จะไม่ช็อต หรือถ้าเกิดเราอยาก ให้บริเวณนี้เป็น ground เราก็สามารถกำหนดได้โดยการที่จะให้เน็ตเป็น ground ตรงนี้ ground เท่ากับ power ตรงนี้ ตรงไหนที่เป็น ground จะรวมไปหมดเลย ก็คือวงจรไหนไอ้บริเวณนี้บริเวณนี้ครับจะเป็น ground ทั้งหมด PCB ตรงนี้ก็จะเป็น ground ทั้งหมด แต่ถ้าใครบอกคิดว่าผมไม่ชอบอย่างนี้ ก็สามารถปรับได้ เอาเป็นแบบ ไม่มีอะไร แยกใครแยกมัน ก็จะเป็นอย่างลักษณะนี้ ด้านหลังเป็นอย่างนี้ ทีนี้ถ้าใครอยากที่จะ ให้มีชื่อ คงไว้ ก็สามารถทำได้นะครับ ใช้คำสั่งตรงนี้ แต่เรา เปลี่ยน เราเคยใช้ solid แล้วก็ compatible แล้วก็ endpoint ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่างเราก็ จะเห็นข้อความ ต้องกลับก่อนอ่า ตัวจะมีตัวอักษรค้างอยู่ว่าไซส์เท่าไหร่ อันนี้เป็นภาพโดยรวมของการทำ PCB นะครับ ถ้าสมมติว่าอยากทำเป็นภาพเคลื่อนไหวก็ทำได้ ใช้คำสั่ง นี่ครับ Auto Spin การเขียน PCB ขั้นต้นพื้นฐานก็จะมีประมาณนี้นะครับ อาจารย์ขอ จบการสอน แต่เพียงเท่านี้ก่อน